วัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพอกันอีกแล้วค่ะ ทุกคนวันนี้พาทุกคนมากินอาหารอินเดียนะคะ ทุกคนนี่ อันนี้เป็นติกกามาซาลานะคะ ทุกคนอาหารอินเดีย ซื้อมาค่ะไม่ได้ทำเอง แล้วก็มีแป้งนานเบสเนาะเขาเอิญนานเบสเป็นแป้งคล้ายๆ แป้งโรตีทุกคน แล้วเขาก็จะทากับเนยแซ่บแห้งร้านนี้คืออร่อยมาก ชอบมากทุกคนปกติ บางครั้งก็ทำกินเองทุกคนแต่ว่าวันนี้ไม่มีเวลา เออตั้งแต่มีลูกไม่มีเวลาแล้วก็มีข้าวแบบอินเดีย ข้าวแบบอินเดียก็จะเป็นเม็ดยาวๆแบบนี้จ้ะทุกคนจ้ะเดี๋ยวเทข้าวลงไปเลย ของชอบเลยทุกคนติกามาซาลา มีใครชอบอาหารอินเดีย อันนี้เหมือนกันไหมทุกคน ข้าวอินเดียก็จะเป็นเม็ดยาวๆจ้ะทุกคน เดี๋ยวเอาสำนีก่อน <laughs> นี่ นี่ เดี๋ยวเราจะคนให้ทุกคนดูก่อน อันนี้ก็เป็นติกามาซาลาไก่นะคะ ทุกคนไก่ ซอสก็เป็นกะทิ มีเอ่อมะเขือเทศ มีมะเขือเทศ มีพริกหยวก มีหอมนะคะทุกคน อืม คำแรกเลยทุกคนจ้ะ ผักแก้มก็มีแครอทกับ เอ่อพริกหวาน อือหือแซ่บทุกคนอืมอืมคนอินเดียก็จะใช้มือหยิบกินนะทุกคน แต่ว่าโอ๊ยคือสิแสบลูกอย่างทุกคนจ้ะอืมตักลงมาอย่างนี้เลย ส่วนขนมปังอันนี้เขาก็จะฉีกแบบนี้แล้วก็จิ้มกินทุกคนเลย จิ้มจิ้มกินลงไป อืมอืมสั่งมาหลายร้านแล้วทุกคนคือร้านนี้แบบ อืมอืมขนมปังเขาดีมาก นานเบสเขานี่ดีมากทุกคน แผ่นนี้ประมาณเกือบสองร้อยทุกคนแผ่นหนึ่งอ่ะ อืม อืม อือหือ อร่อย ชอบความแป้งเขาแบบ เหนียวนุ่มคล้ายๆแป้งโรตีเลยทุกคนจ๋าอือหือจำกินแบบนี้ ถ้าใครอยากลองอาหารอินเดียเมนูแรกที่ต้องลองก็คือติกามาสลัดทุกคนมันกินง่ายแล้วก็ มันอร่อย ถ้าคนที่ไม่เคยกินแพะกินแกะแล้วไปกิน เมนูแพะแกะแบบอื้อหือกินเครื่องเทศเขาแรงเนาะบางคนอาจจะไม่ชอบแต่ติกามาสลัดคือแบบ ได้อยู่ อืม เป็นเนื้อไก่แสบแห้งทุกคน แล้วข้าวคือเม็ดยาวๆแบบเนี้ยโอ้ยแซ่บมันมันมันนัวนัวๆความมันจากนมอ่ะ มันบ่คืออันพนงพะแนงของไทยทุกคน อืมแบบอืม อืม อืม ติดใจเบบี้แครอทมาก หวาน อร่อยกรอบ อืมแซ่บหลายคน พากินแต่อาหารไทยหลายเดี๋ยวตำบักฮุงเดี๋ยวปิ้ง พากินอาหารอินเดียบ้างทุกคน อืม กินกินแบบนี้เลย อืม อย่าให้เครื่องเทศติดเสื้อเป็นอันขาด ตักบ่ออก อืม ดูความใหญ่ ถ้าแม่กินจะสั่งมาทีละสองแผ่นทุกคน เมื่อคืนกินไปแล้ว เมื่อคืนลูกร้องกินไม่หมดก็เลยเออมารีวิวดีกว่า อืม อืม ไปใส่ไมโครเวฟมา แซ่บ อืม จิ้มกินแบบนี้ อืม อัดคลิปกับเขินเพื่อนบ้านเดี๋ยวเขาจะว่าเฮ็ดหยังเนาะ อืม โอ้ยแซ่บ ลูกก็เพิ่งตื่น อืม อืม เขาน่าจะหุงข้าวใส่น้ำมัน หรืออะไรสักอย่างแบบมันนัวทุกคน มีความ เค็มๆนิดนึง อืม อืม หอมเม็ดยี่หร่านิดนึง กับ ทิกกามาซาลา อืม อืม ทุกคน แซ่บ อะไรลูก อืม อืม โอ้ อะไร ล้วงคอตัวเอง โอเคไหม โอเค เยอะโอเค ล้วงคอตัวเองทำไมลูก อืม เดี๋ยวนี้แบบฟันกำลังจะงอกน้องเอมิเลียก็เอามือล้วงคอตัวเอง ล้วงกัดน่ะแต่ล้วงไปลึกเหลือเกิน ก็เลยจะอ้วก ใช่ไหม อืม อันนี้แม่สั่งมาไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ ก็ ถ้าอยากกินเผ็ดก็เอาพริกมาแก้มอีกดู อืม อืม ช้อนแบบไทยเรากินง่ายสุดๆ บุ้ยมันโมเมนต์แนวเลย มันต้องทำอย่างนี้ อืม พอมันเริ่มเย็นแล้วมันก็จะเริ่มเหนียว ต้องให้ร้อนๆทุกคน อืม มันแบบ กินกับข้าวก็อร่อยแบบนึงกินกับขนมปังอันนี้ก็อร่อยแบบนึงแบบ มันเหนียวนุ่มอ่ะ เหมือนคนกินโรตีอ่ะ อืมอืมอืม อะไร หืม มานี่มา มา มาดูมาม่ากิน เอ้ยเอ้ย ใส่เสื้อตัวเดิมวันนั้นหรือเปล่า ที่ไป say hello ใช่ไหม ฮัลโหลสวัสดีค่ะ <laughs> ไม่เอาไม่เอา ลูกอย่าจับ ทุกคนก็จะกินคำนี้ก็สิไปละ อืม เมื่อเช้าน้องเอมิเลียกินข้าวนิดเดียวเองทุกคน หืม ให้มาม่าป้อนข้าวอีกรอบไหมเนี่ยเมื่อเช้ากินนิดเดียว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราสองแม่ลูกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะก่อน ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทำยังไง สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย